ดินไม่มีประโยชน์อะไรเลย
นะชา นะชาอุ๊ยเห็นจอแล้ว
มาต้องกินอะไรมั่งนะ
กินวิตามินมามากินแล้วอ้วกอะสิ เพิ่งหายนะมามาเพิ่งหาย
เอาหม่ำลูก
มามีป้อนมา มันมีไลฟ์อยู่เห็นไหม
อ้าว
อ่ะใส่ไหมคะ หิวเหรอลูกหิวไหม
เราก็โผล่ทุกซีนไม่มีใครถามมึงเหรอ
สวยตั้งแต่เกิดเลยครับบอก จริงไหม
ลูกอากินนี่เลย
กินนิดเดียวเอง
กลัวไม่พอ เอาหม่ำลูก หม่ำไหมข้าวหม่ำหม่ำลูก
เดี๋ยวนี้ติด้เต้าชอบกินเต้า
โอ ยก็บอกว่าอย่ามาเบียดกันเบียดกันไม่รู้มันเป็นอะไร
เบียดแปลว่าจะได้อบอุ่น
เบียดกันแล้วมันไม่มีทางออกไง
กินไหมนี่
เค้กเราสวยมาก
ไหนอ่ะ
สีชมพูมัน
ก็ใส่สีอย่าง
หัวใช่ปวด ช่างสีม่วงนะ
เอาแล้วทำไมได้ชมพู
ไม่รู้
อันนี้ที่เปิดกล้องมาเหรอ
ใช่ปิดแล้วไม่ต้องเปิด
เปิดได้ไหมอ่ะ
เปิดได้ไม่ต้องเปิด
อยากดู
สารแน
น้อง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 
เลื่อนเหรอ
มันล็อกไว้แล้วไง
น้อง
เดี๋ยวไม่ออก
มีหมีกินแล้วไม่ต้องเอามือเข้าไปค่ะกินแต่ขวดอย่างเดียวนะคะ
อันนี้ก็
หม่ำมัมหม่ำมัม
อ๋อ
โอ้ก็เรียนไม่ได้
ก็ไม่มีเลย
แป๊บหนึ่งนะ มอสเอาทิชชู่ให้พี่หน่อย
ในตัวคู่ของมันมันชอบอันนี้
นมมันไหล
มันเปิดหลังกล้องแล้วมันตูดไงเวลานั่งสะดวกเลย
งำงำงำเฮ้
นั่นก็คือใส่ได้ เออก็สีสวย
หลังเล่นสวยอยู่ดิ
นี่มันคือมันค่ำมันบอก
เออสีม่วงสวยกว่า
เอาน้องอีกค่ะ
ได้สีเดิม
มันที่ผิดตรงกล้องที่ตรงหลัง
อ๋อ
คนนี้เพิ่ง3 เดือนเองชาวเน็ตบอกเอาน้องอีกค่ะ ใจเย็นนะแม่แม่นะ
ใจเย็นเลย ถามพี่เลี้ยงหน่อยเขาไหวหรือเปล่าช่วย
เอ้ยยายยายยไม่อยากกินเหรอลูก ไม่อยากกินแล้ว
อ้าวแล้วมันมาแล้วมันไปแล้วหรือเปล่า
ยังหนุนอยู่ตรงนี้
กลับแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับแล้วค่ะ
จ้าเฮ้ยผู้เบา
กลับแล้วนะ
เอาเบอร์โทรมานั่น
โอเค
บอกผู้เบาเบอร์โทรมานั่น
อ้าวไม่กินอ่ะ ปิดฝาแน่นไหมแน่นครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งยังไม่อยากกิน ยังไม่หิวเหรอคะ น้องกดตะกร้าไหน น้องกดตะกร้าไหน วันที่21นี้น้องก็4เดือนแล้วโอ้ยแป๊บๆก็จะ21แป๊บๆก็จะ4เดือนแล้วอีกนะเนี่ย ดูสิตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอยากเดินละ
ช่ามาออกงวดนี้61นะ
ออกไหม
แล้วไม่ออกออก61หวยช่า
หวยช่าออก61เหรอ แล้วป้าซื้อ61งวดที่แล้ว
ใช่ใช่
มาออกงวดนี้
มาออกงวดนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะคุณพลอยไพลิน
61
61นั่ง96บน
เอ้ยโมเน่บอกหวยถูกอีกแล้วเหรอ
96เหรอ
61
ก็ออก61 61ได้
โมเน่ถูกหลายงวดแล้วนะ หม่ำข้าวเย็นยังน้องยังไม่กินนมอ้ายใหญ่อ่ะอ้ายใหญ่อ่ะ ยิ้มยิ้ม ยิ้มสิ ยิ้มไหนยิ้มให้พี่ๆหน่อย ยิ้มให้พี่ๆหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย อะชะชะชะ อะชะชะชะ อะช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 ะ อะชะชะชะ อะชะชะชะ
ช้า
อะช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 ะ ผมแม่ อะชะชะชะ นะชา นะชายิ้มโชว์เหงือกหน่อยโชว์เหงือกนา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  นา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  นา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  นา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  นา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  A baby baby A baby baby ทำไมคิ้วขมวดลูก A baby baby เห็นเวลาเห็นกล้องแล้วชอบทำคิ้วขมวดนะ
ทำมัดเข้ม
มัดเข้มเหรอ อาจจะชอบจับมือหม่ามีเหรอ เห็นกล้องไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็น
มาไปไหน
อยู่ในรูนี่ไหมเอ็นในเก้าอี้นี่เปล่า อะดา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 อะดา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 มืดจังเลย มืดจังเลย
เนี่ยเหรอคะ
ใช่เลย เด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 อุ๊ยมองกล้องเหรอ มองกล้องใหญ่เลย ฮัลโหลเบบี้ ฮัลโหลกลางออกมาเลยกลางข้างล่าง
อย่าง
ใช่ ดาดาดา
ยังไง
แบะออกมา ใช่ แล้วก็ดึงขึ้นมา ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ไม่รู้ไปกดอะไร ไม่รู้ไปกดอะไร สวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะ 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 เบบียิ้มโชว์เหงือกหน่อย อะลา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 อะเร็วโชว์เหงือกหน่อย โอ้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  อากู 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 อากูอากูอากู ใช่ลูกอาสีไหมหน้าเหมือนอาสีไหม เหมือนอาฉีไหม อาฉีไหม เวลาเห็นกล้องแล้วจะไม่ชอบยิ้มใช่ไหมเบบี เพราะอะไร เหมือนเห็นตัวเองเหรอ ฮะเห็นตัวเองเหรอคะลูก ลูกสาวคนสวยเห็นตัวเองเลยแกอะจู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  อะจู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  ฮังยา ฮังงงงง ฮังงงงงง อะดู อะกู อ้าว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  เฮ้ย บ่นเหรอ บ่นเหรอคะ บ่นเหรอคะ โอ้ยช่วยช่วยช่วย กระจุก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  ไม่ชู อ้าว หิวหรือยัง หวานว่าเลยอ่ะ ยิ้มหวานให้มามีเหรอ ยิ้มหวานให้มามีเหรอคะ ยิ้มหวานให้มามีเลยค่ะ ยิ้มหวานให้มามีเลยค่ะ
นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็นั่งกับคุณนี่แหละ
แต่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 
บอกหวยคุณจะบอกข้ามงวดไม่ได้นะ คุณพลอยคลิน แย่เลยนะ
คุณพลอยคลิน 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 say hi สิ say hi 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 ไหนยิ้มให้คนดูหน่อย ยิ้มให้คนดูหน่อยค่ะ ยิ้มให้คนดูหน่อยค่ะ บีบียิ้มสิ ยิ้มให้คนดูหน่อยค่ะ ยิ้มให้คนดูหน่อยค่ะ ยิ้มให้พี่ๆหน่อยค่ะ ยิ้มให้พี่ๆหน่อยค่ะเร็ว อะจุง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  อะจุงจุงจุงอะจุงจุง
จะมองเราแบบนั้นไม่ได้นะรู้นะคิดอะไรเยอะ
ทำไมหนูจะไปไหน น้องอยากเดินเหรอคะ อ้าวน้องอยากเดินเหรอคะ
ง่วงนอนไงง่วงจัด
น้องอยากเดินเหรอคะ ฮะ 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 เบบีบอกพี่ๆหนึ่งเด้อสิ หนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อจุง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  น้องกี่เดือนแล้วตอบสิลูก กี่เดือนแล้วคะ เบบี เบบีชิชะกี่เดือนแล้วคะ3 เดือนกว่าค่ะ3 เดือนจะ4 เดือนแล้วค่ะ3 เดือนจะ4 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้6 กิโลค่ะน่าจะเลยแล้วนะเรา6 กิโลแล้วเปล่าเราเท่าไหร่แล้ว ได้ช่างไหมป้าตาเมื่อเช้าหวยออกอะ
ไม่ได้ช่าง
เราไม่ได้ดูเราอาจจะได้6มา1นะ1ตัวแล้ว6แล้ว6อะไร ใช่ป่ะ
หกก็ได้แล้วเลยค่ะ
ฮะ เก้าเก้าเก้าแต่ละดาวเต้าเต้าแต่ละดาวเต้าเต้าแต่ละดาวเต้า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 ตาตาตาดาดาดาตาตาตาดาดาดา ไหนอะเขาลดให้แล้วยัง โปรตีนพืชนี่ คนที่รออยู่หายไปแล้วมั้ง น้องกี่เดือนแล้วคะพี่พาวฟ้า กำลังจะ4 เดือนแล้วค่ะ4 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 เดือนแล้วค่ะ ไม่นานนะชาจะมาป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวมันจะต้องถึงเวลาของเรา
คืออะไร
ตอนนี้เป็นเวลาของโมเน่ไงกำลังน่ารักพูดได้ออแอออแอแบบว่าอีก2
อ๋อ
ปีรอนะชาได้เลยใช่ไหม เบบี เบบีนะชา เจ จันจีเป็นยังไงบ้าง auntie จันจิมาลูก auntie จันจิมา auntie จันจิจำได้ไหม นางจำได้ไหม อาจำได้ไหม อาจำได้ไหมคะ ดึงตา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 ดึง แบตหมดละลูก น้องแบตหมดละคะ แบตหมดหรือเปล่า
หมดแล้วค่ะ กลางวันไม่ค่อยนอนเนี่ยจะเปลี่ยนเวลานอนแล้วค่ะ
เบบีพูดสิ accent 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 เบบี อ่ะเร็วๆเผื่อเขามาจ้างเราทำงานเร็วๆ เผื่อเขามาจ้างได้ค่าแพมเพิร์สเลยนะ รู้เปล่า มามีก็มีแรงด้วยนะ มามีจะมีวิตามินนะอย่างเนี้ย รู้ไหม accent พูดสิพูดนี่กระเจิงเลยนะลูก ถ้าหนูพูดได้นี่กระเจิงเลยนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอร่อยนะคะ งำงำนะคะ งำงำไหมคะ อางำงำงำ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 งำงำ งำงำงำ อางำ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  กินไหมคะ อาจำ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 บีแบตหมด
ง่วงค่ะ
อ่ะ baby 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 แบตหมด baby แบต
จะนอนแล้วค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปนอนแล้วนะคะ
แต่ จะนอนแล้ว baby จะนอนแล้ว
ไม่ไหวแล้วค่ะ ดูทรงไม่ไหวแล้วค่ะ จะร่วงแล้วค่ะ
ทำไมนิ่งจัง
ง่วงไงง่วงจัดกลางวันก็ไม่ค่อยได้นอน
นอนวันนี้นอนกับหมามีเยอะมากเลยนะคะ
ก็จะไปนอนช่วงนั้นเนี่ยแล้วที่เหลือก็จะไม่นอนแล้ว ก็จะนอนนิดนึงนิดนึง
แต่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  ป้าตาฝากหยิบเซรั่มหน่อยได้ไหมคะ ขายเซรั่มไปพางๆช่วยมามีขายเซรั่มหนึ่งเด้อ
มาที่บ้านมีกี่ขวด
หมดแล้วอะเหลือ2 ขวด
แย่จ้ะ มาสั่งเอาไว้ที่
เซรั่มมามีก็หมดแล้วอะหมดแล้ว
ป้าต้องใช้ไง
ฟ้าแตกแล้วนี่
เผื่อน่าจะขาว
<coughs> น่าจะขาวเหมือนมามี่ นี่ใช้ไปเลยเซรั่ม นะคะ ใครสนใจเซรั่มเฉพาะไลฟ์นี้นะคะ ให้ราคาขวดละ250นะคะ กดซื้อ1บวก1ขวดจะได้350อู้ใช่บีบีบอกว่าอู้ใช่นะคะ ลดรอยแดงรอยดำจากสิวผิวใสนะคะ นี่น่าจะได้ขาวขาวเหมือนเบบีเลย ขาวขาวเหมือนเบบีเลยขาวขาวเหมือนเบบีเลย ขาวขาวเหมือนเบบีเลย แปมตะแดแดเดม เต็มตะแดแดเดมอ่ะไปยัง บีบีจะไปอะยังบีบีจะไปอะยัง
ไปแล้วนะคะจะไปแล้ว ได้เวลานอนแล้วค่ะ
ฮะ
ได้เวลานอนแล้ว
แนะนำว่าให้กดลงตะกร้าไปก่อน พรุ่งนี้จะไปไลฟ์กับน้องเจนนี่ค่ะ ตอน 2 ทุ่ม จุ๊บแจ๊บจุ๊บแจ๊บแหละ น้องไปนอนแล้ว good night ก่อน Good night ค่ะ พี่ๆค่ะ เช็ด น้ำลาย เช็ดน้ำลาย เช็ดน้ำลายค่ะ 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 เอาน้องไปด้วยไหมเขาไลฟ์ดึกเกินอ่ะ เบบีเนี่ยทุ่มหนึ่งไปนอนแล้ว ไปแล้ว จ้า